การทำเกษตรกรของชาวบ้านโพนงาม ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองอุบลราชธานี การเกษตรเป็นหัวใจหลักของชาวบ้านโพนงาม ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน พื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านเป็นที่ราบลุ่ม มีลำคลองและแหล่งน้ำธรรมชาติที่เอื้อต่อการเพาะปลูก ทำให้ชาวบ้านสามารถทำเกษตรกรได้อย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยทั้งภูมิปัญญาพื้นบ้านและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ หนึ่ง การปลูกข้าว หัวใจหลักของเกษตรกร ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า บ้านโพนงามมีสภาพอากาศแบบมรสุม ทำให้เหมาะกับการปลูกข้าว โดยเฉพาะข้าวเหนียว ซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวอีสาน ข้าวเหนียวพันธุ์ที่นิยมปลูกได้แก่ ข้าวเหนียว กข หก เป็นพันธุ์ที่ให้ผลิตผลผลิตสูง เมล็ดใหญ่และมีกลิ่นหอม ข้าวเหนียว กข สิบ เป็นพันธุ์ที่ทนแล้งและเหมาะกับพื้นที่ที่มีน้ำจำกัด นอกจากข้าวเหนียวแล้วยังมีการปลูกข้าวเจ้า เช่น ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวที่มีคุณภาพดีมีกลิ่นหอมนิยมปลูกเพื่อส่งออก ข้าว กข สิบห้า เป็นข้าวที่ปลูกง่าย โตเร็ว และให้ผลผลิตสูง หนึ่งจุดสอง กระบวนการการปลูกข้าว การเตรียมดิน ชาวบ้านนิยมไถพรวนดิน หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนปลูก และใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาติ เช่น ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก การหว่านเมล็ดพันธุ์ ใช้วิธีการหว่านหรือปักดำ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่มีในพื้นที่ การดูแลรักษา มีการใช้ปุ๋ยชีวภาพ การปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อรักษาคุณภาพดิน และการควบคุมศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ เช่น การใช้สมุนไพรแทนสารเคมี การเก็บเกี่ยว ชาวบ้านมักจะ ชาวบ้านจะเก็บเกี่ยวข้าวด้วยเคียวและใช้รถเกี่ยวข้าวในบางพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ สอง การปลูกพืชเศรษฐกิจอื่น ๆ นอกจากการปลูกข้าว ชาวบ้านโพนงามยังปลูกพืชเศรษฐกิจหลายชนิดเพื่อเพิ่มรายได้ เช่น การปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังเป็นพืชที่ทนแล้งและดูแลง่าย นิยมปลูกเพื่อขายให้โรงงานแปรรูป ใช้วิธีการปลูกแบบยกร่องเพื่อป้องกันน้ำขัง และช่วยให้หัวมันเจริญเติบโตดี ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน การปลูกพริก ชาวบ้านนิยมการปลูกพริกจินดาและพริกขี้หนู ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด ใช้วิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี มีการใช้ระบบน้ำหยดเพื่อประหยัดน้ำและลดต้นทุน การปลูกผักสวนครัว ผักที่นิยมปลูกได้แก่ ผักบุ้ง ตะไคร้ โหระพา กะเพรา และใบแมงลัก มีการปลูกแบบผสมผสาน เช่น ปลูกผักร่วมกับไม้ผล เพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม การทำสวนผลไม้ ผลไม้ที่นิยมปลูกในบ้านโพนงามได้แก่ มะม่วง นิยมปลูกพันธุ์เขียวเสวย น้ำดอกไม้ และฟ้าลั่น กล้วยน้ำว้า เป็นพืชที่ปลูกง่ายให้ผลผลิตตลอดปี มะพร้าวน้ำหอม ใช้ปลูกเพื่อขายน้ำมะพร้าวสดและเนื้อมะพร้าว การทำสวนผลไม้มีการใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การปลูกพืชคลุมดินเพื่อรักษาความชื้น การใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกเพื่อบำรุงต้นไม้ การตัดแต่งกิ่งเพื่อกระตุ้นการออกผล